สวัสดีคะ่ะจากหลานช่างทันวาซ่อมมือถือนะคะในคลิปวิดีโอนี้เป็นอ m มาฟิตทีเลโปรนะคะของคนทำมนูนนะคะส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะอาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะอันนี้เสียบสายชาร์จนะคะถอดสายชาร์จเสียบสายชาร์จถอดสายชาร์จนี่นะคะ ต่อใส่ชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะปุ่มเล็กปุ่มแบ็ k ปุ่มเล็กปุ่มแบ็ k ปุ่มเล็กปุ่มแบ็คปุ่มดาวปุ่ม up ปุ่มดาวปุ่ม up ปุ่มดาวปุ่ม up เลื่อนด้านซ้าย ด้านขวาด,ด <us> <oper> ้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ เ <Okay. S 1> รียบร้อยค่ะพวกนาฬิกาอามาฟิตนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ